วันนี้ก็สนุกครับ ก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจครับ สวยนะปกติแบบไม่ค่อยได้วาดอะไรแบบนี้เท่าไหร่ครับไม่วาดเลยครับวาดครั้งล่าสุดก็คือ ทะเลมอปลายโอ้โห นานแล้วอ่ะ ตั้ง5-6 ปีแล้วครับใช่นานมาก
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าผลงานในวันนี้เป็นอะไรแรงบันดาลใจมาจากไหน
ผลงานในวันนี้นะครับแรงบันดาลใจก็ วันนี้อยากจะนำเสนอในรูปแบบ ทะเลอวกาศครับ วันนี้คุณนิวตั้งใจที่จะวาด ทะเลที่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม
อ่ายังไง
ยังไง
ยังอ่ะ
ยังไงดีล่ะ วันนี้เราการนำเสนอทะเล ในอวกาศเรารู้สึกว่า ยังไง รู้สึกว่า
ว่า
ที่พูดไม่ได้นะครับถ่วงเวลาคิดอยู่ไม่ออกครับ ปกติผมชอบอวกาศอยู่แล้วแบบชอบแบบ สีมันสวยดีรู้สึกว่าทะเลถ้าเป็นท้องฟ้าธรรมดาก็คงน่าเบื่อ ใช่เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทะเลหน่อยครับเป็นทะเลในอวกาศเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปอวกาศกับทะเล
ทะเลที่หมี มีทะเลนี้ หรือทะเลที่คน
เรียกไม่ได้เลย ไปกับคนก็ได้ ไปเที่ยวไงไปเที่ยวอวกาศครับ
แล้ววันนี้ให้ตัวเองกี่คะแนนดีครับสำหรับผลงานในวันนี้
วันนี้ให้ ก็สวยอยู่นะครับ ให้100เลยครับ
แฟนๆให้ร้อยไหมครับ แล้วเราให้ล้าน
ให้แบบ100 ล้าน เลย
เป็นพูดถึงเรื่องศิลปะแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับเรามาในบรรยากาศของ 24 ปี B2S ครับท่านผู้ชมครับมีความทรงจำอะไรกับ B2S บ้างครับที่อยากเล่าให้แฟนๆฟัง
B2S เมื่อก่อนเดินบ่อยมากเลยครับจะบอกให้แบบ เมื่อก่อนนะผมเรียนพิเศษเรียนภาษาจีนที่เซ็นทรัลครับก็
ครับ
พอเรียนเสร็จก็ต้องเดินครับเมื่อก่อนแบบ คือใน B2S เขามีหลายโซนมากมีแบบโซนที่เขียนมีโซน ที่ผมแวะไปก่อนเลยคือโซน หนังสือเพราะว่าเมื่อก่อนตอนกำลังจะเข้ามหาลัย แล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านหนังสือการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยหนังสือภาษาจีนมาเตรียมเข้ามหาลัยครับก็เลยไปเดินดูบ่อยมากเลย
เดินตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับเดินแบบแทบทุกอาทิตย์เลยเพราะเรียนพิเศษทุกอาทิตย์ครับ
เหมือนกับคอนเซ็ปต์ของ B2S นะครับในปีนี้นะครับกับ B2S 24 ปีนะครับโตมาด้วยกันนะครับวันนี้เขาออกแบบดีไซน์มาแบบน่ารักมากเลยนะครับนี่เป็นรูปกับ กล่อง ตุ๊กตาดาน่ารักมากครับ
ได้เลยครับ
มีสังเกตเห็นไหมครับภาพเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำไมไม่ทำแบบนี้ด้วยผมอยากชอบแบบนี้
เอาเรื่องอีกของ เพราะว่าฝั่งนี้เราต้องแขวน accessory ครับ
อ๋อ
จะมีโบ
ครับ
มีผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ น่ารักไหมครับ แต่คือมายังไม่ให้ได้ไหมนะครับโอเค มองกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่น้องถ่ายภาพตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องนะครับจะลงไปเซ็นลายเซ็นนะครับสดๆนะครับข้างล่างนะครับแล้วก็จะขึ้นมาจาก lucky draw นะครับ10 ท่านนะครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับนะครับเป็นภาพและลายเซ็นนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวให้น้องนะครับเดี๋ยวลงข้างในก็ได้ครับจะมีภาพสวยๆนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้น้องเซ็นสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เซ็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีจับนะครับตัว lucky draw นะครับ10 ท่านนะครับจาก40 ท่านที่นั่งอยู่กับเรานะครับในวันนี้นะครับว่าจะเป็นใครนะครับที่จะได้เป็นภาพของลายเซ็นนะครับแล้วก็ตอนนี้แฟนๆท่านไหนนะครับที่ผลงานเดี๋ยวตอนที่ผมประกาศชื่อนะครับหมายเลขที่นั่งขอให้แฟนๆนะครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับมา standby รอนะครับบริเวณขอบด้านล่างของเวที ตรงโต๊ะทีมงานนะครับซึ่งทีมงานจะเตรียมเอาไว้ให้นะครับเรียบร้อยไหมครับ พร้อมไหมครับขอ10 รางวัลครับ1แล้วนะครับ2แล้วนะครับ6แล้วนะครับ8ครับ สี่ท่านผู้โชคดีนะครับฟังรายชื่อดีๆครับท่านแรกครับที่ได้รับรางวัลนะครับเป็นเฟรมภาพพร้อมลายเซ็นจากนุนิวนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณชนทิชาสุประเสริฐหมายเลขแดง36 เดี๋ยวเชิญบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับด้านข้างเวทีนะครับด้านขวามือของท่านนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณ นัชยาคุณปุ้ยหมายเลขนั่งหมายเลข10ครับ เดี๋ยวเชิญด้านข้างได้เลยนะครับบริเวณทางด้านขวานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับต้องบอกว่า super super lucky เลยนะครับจาก inter fan จากประเทศ Japan ของเรานะครับแสดงความยินดีกับหมายเลข38 อีกหนึ่งท่านครับแสดงความยินดีกับคุณอาทิสาชมัยก่อนหมายเลข32ต่อกันที่คุณปริยาพรนะครับหมายเลขนั่งหมายเลข2ครับ ต้องบอกว่าของขวัญวันเกิดนะครับ2 super lucky มากๆเลยนะครับโชคดีสุดๆเลยนะครับและแสดงความยินดีกับคุณพีเคที่นั่งหมายเลข3ครับ อีกหนึ่งท่านนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณมโนราหมายเลขที่3อยู่ตรงไหนครับ พี่สาวคนสวยของเราเชิญได้เลยนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับคุณกฤติยารุ่งไพบ้านนะครับนี้ก็ให้หมายเลข4อีกหนึ่งท่านนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณวันทราฤดูทองหมายเลข13อยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับ และท่านสุดท้ายครับที่เป็นผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับคุณยาทิสาขาวสะอาดหมายเลข21ครับ นี่คือ10ท่านผู้โชคดีนะครับของเรานะครับที่จะได้รับเพลงนะครับจากงาน นี่เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับท่านแรกนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านที่สองเตรียมตัวได้เลยนะครับ ปรบมือให้เพื่อนด้วยได้ไหมคะ ท่านที่สองเชิญได้เลยนะคะ เตรียมตัวนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับท่านที่สามเชิญได้เลยครับสมดาบบินมาไกลนะครับจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับวันนี้นะครับน้องๆช่วยทำงานศิลปะแล้วก็ได้รับของรางวัลนะครับ ขอบคุณมากเลยครับเชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยนะครับ แล้วก็แฟนๆที่ได้ตัวกรอบไปนะครับ สามารถที่จะนำผลงานนะครับศิลปะนะครับที่เราทำในวันนี้นะครับใส่ในกรอบที่เราได้รับได้เลยนะครับทีมงานออกมาให้ในไซส์ที่พอดีนะครับ ต่อไปเชิญได้เลยนะครับ แฟนๆที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ของกองนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ดีใจไหมครับ ยินดีด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อีกหนึ่งท่านเชิญได้เลยครับ ยินดีด้วยนะครับ ท่านสุดท้ายครับเชิญได้เลยนะครับ และในวันนี้นะครับรางวัลยังไม่หมดนะครับเพราะว่า นุนิวนะครับมี big surprise นะครับมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆด้วยนุนิววันนี้มีหนึ่งรางวัลพิเศษอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆครับ
ขอเรียนเชิญคุณเอ็ดดี้บูรณกุล
วันนี้
กรุณาติดต่อหมายเลข
ผมจะมาจับ
ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ผู้แจกครับ
ขอเรียนเชิญคุณเอ็ดดี้บูรณกุล
ที่ผมวาดเองเมื่อกี้ มันมีหนึ่งคนที่ได้รับไปครับ
กรุณาติดต่อหมายเลข 3 ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งค่ะ
ไม่รู้ว่าใครจะได้มาอยากได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ
อันนี้พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ
นะ
เดี๋ยวน้องเซ็นให้นะครับเดี๋ยวให้เซ็นสดๆกันบนเวทีเลยนะครับ
จะบอกว่าไม่อยากได้ ก็ต้องเอากลับครับเพราะว่าอยากได้แล้ว แบกกลับไปด้วยนะครับ
ระหว่างที่รอน้องเซ็นนะครับนี่เป็นกติกาขอโทษ นะครับนี่เป็นกติกาของเรานะครับว่าผู้รับรางวัลนะครับจะต้องอยู่ตรงนี้กับเราเท่านั้นนะครับโดยเราจะทำการนับถอยหลังนะครับเพื่อให้แสดงตัวนะครับถ้าไม่แสดงตัวหลังจากนับถอยหลังเรียบร้อยนะครับให้ผู้แสดงตัวขออนุญาตในการจับใหม่นะครับ มีปากกา ขอเปลี่ยนปากกานิดหนึ่งได้ไหมครับ สักครู่เดียวนะครับ ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเราจับเลยดีกว่านะครับระหว่างรอมาแล้วนะครับ พร้อมนะครับ เสียงยังแห้งดีนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับเอาละครับพร้อมไหมครับ วันนี้ไม่อยู่กับประกาศชื่อเองนะครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับหนึ่งท่านนะครับผู้โชคดีนะครับ The One and Only นะครับสำหรับรางวัลใหญ่ของเราในวันนี้นะครับเป็นภาพวาดจากฝีมือเธอแล้วก็ของลายเซ็นด้วย
อืม
และผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
และผู้ที่ได้รางวัล ดีเด่นนี้ ได้แก่ หมายเลข 4+3ครับ
หมายเลข7นะครับ
ใช่
ยินดีเลยครับ
คุณวิศนี ครับ
ยินดีด้วยนะครับ นอกจากที่จะว่าน้องนิวเล่นขาตายเล่นกองตายแล้วก็ได้ผลงานน้องกลับบ้านไปด้วยนะครับ นะครับขอแสดงความยินดีด้วยปรบมือให้เพื่อนสักนิดนึงได้ไหมครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะถ่ายภาพนะครับเป็น group shot นะครับจะเรียก นะครับหน้าน้องนะครับขอเรียกหน้านะครับ5 6 7 8นะครับเรียงแบบนี้ไปนะครับเอาละฮะเดี๋ยวขอเชิญหมายเลข1ถึงหมายเลข8ครับร่วมเป็นถ่ายภาพนะครับ หนึ่งช็อตนะครับหนึ่งช็อตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้อง โอเค นะครับ หนึ่งช็อตเท่านั้นนะครับมองกล้องให้ดีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับขอเชิญนะครับหมายเลข9นะครับถึงหมายเลข16นะครับโดยเรียงเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น90นะครับ11 12นะครับ13 14 15 16นะครับ12นะครับ
และกรุ๊ป17นะครับ
สามารถที่จะ17 18 19 20 21 22 23 24นะคะเดี๋ยวเรา standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ17ถึง24นะคะเชิญ standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญต่อได้เลยนะคะ เชิญได้เลยนะครับ และหมายเลข25ถึง32ขออนุญาต standby ด้านข้างเวทีนิดนึงนะคะ เชิญ standby ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ที่เหมือนเดิมนะคะ25 26 27 28นะคะแล้วก็มาตามเลยนะครับโอเคเชิญได้เลยครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ33ถึง40นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะไม่ครบทุกคนนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับที่ไม่สะดวกมา เป็น โอเค พร้อมนะครับคุณชอนครับ เดี๋ยวสุดท้ายเอาตัวได้เลยนะครับ เชิญกลุ่มสุดท้ายขึ้นได้เลยครับ หนึ่งช็อตของเรานะครับ หนึ่งช็อตนะครับด้านล่างเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลย และโอกาสต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับผู้บริหาร B2S นะครับร่วมถ่ายภาพและมอบของที่ระลึกให้กับนุนิวในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณจิรดาวรวงศ์ชัยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจ B2S และออสเมครับร่วมมอบของที่ระลึกครับ แล้วการนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับคุณเกศสุรินทร์มณีรัตน์นะครับผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 3ครับคุณประสานรัตนวิสิทธิ์กุล Head of Omni Commercial and Marketing บริษัทคุณข่าวครับครับร่วมกันที่นะครับ ขอเป็นมุมนี้ก่อนนะครับ ครับขออีกหนึ่งมุมนะครับเดี๋ยวขอเป็นมุมเซลฟี่นะครับกับแฟนๆด้านล่างด้วยนะครับอีกหนึ่งช็อตนะครับ แฟนๆด้านล่างนะครับทั้งที่ที่อยู่ในห้องด้วยผมพร้อมหน้าพร้อมลิ้นมาหรือยังนะครับให้มาเรียบร้อยด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับผู้บริหารนะครับทุกท่านเลยครับขอบพระคุณประธานหารวงชัยคุณเอกสุรินทร์มณีรัตน์คุณ เดี๋ยวขอเรียนผู้บริหารนะครับขอเป็นเซลฟี่นะครับกับ แฟนๆนะครับแฟนๆพร้อมนะครับภาพพร้อมผมพร้อมนะครับติดตามมาอย่างแน่นแล้วนะครับ แม่พร้อมที่เสยผมกันไหนเลยที่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวขอรู้สึกทำได้ น่ารักได้ โชว์ความน่ารักให้โลกได้เห็นความน่ารักของเรา โอเคพี่แฟนข้างหลังพร้อมนะคะ จะลองให้สัญญาณนะครับโอเคไม่ได้นะครับ โอเคผมจะขออนุญาตพี่ๆเหล่านี้ยืนนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวยืนเลยครับยืนเลยนะครับพี่ที่มีสิทธิ์ครับยืนให้นิดนึงครับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ โอเค พร้อมนะครับผมให้โบกมือส่งเสียงได้เรามาส่งเสียงเรียกไปพร้อมๆกันนะครับ3 2 1มาครับอีกครั้งหนึ่งครับ3 2 1ขออีกครั้งหนึ่งนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ ทำได้น่ารักเลย วิดีโอเดี๋ยวครับ3 2 1แล้วไปพร้อมกัน3 2 1วิ่ง น่ารักเวอร์นะฮะขอบคุณทุกท่านมากเลย ขอบคุณนะครับคุณสุดาบรมชัยนะครับคุณเกศสุนะครับแล้วก็คุณณฐารัตนวิสุทธิ์มากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับเราบอกแล้วว่าวันนี้นะครับไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่านุนิวนะครับเตรียมเซอร์ไพรส์นะครับมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมในการครบรอบ 24 ปี B2S ของเรานุนิวมีของขวัญมาให้นะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ โอเคขอเชิญทุกท่านนะครับ